ฮนะถือเซปาโนเรามาต่อจากภาคที่แล้ว แน่นอนว่าเพื่อนๆที่เคยเล่นเกม The Sims เนี่ย ก็จะรู้เลยว่าเกม The Sims มันไม่ปกติจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงลูก การออกไปช้อปปิ้ง การทำกิจกรรมต่างๆ ชาวซิมทั้งหลายก็จะเห็นเรื่องราวฮาๆแปลกๆ ตลกๆ บั๊กของเกมเนี่ยเรียกได้ว่าเพียบ และวันนี้เรามาต่อกันเลยดีกว่ากับภาคสอง ไปดูกันเลยดีกว่ากับ สิบเจ็ด เรื่องแปลกสุดฮาที่เกิดในครัวของชาวซิม ที่คนไม่เคยเล่นซิมจะไม่มีวัน get moment แบบนี้ จะมีเรื่องราวไหนกันมั่ง ไปดูกันเลย สิบเจ็ด ในการทำอาหารในแต่ละครั้งเนี่ย ชาวซิมเนี่ยมันก็จะมีท่าเยอะแปลกๆเป็นพิเศษ แต่อีท่าเยอะบางทีมันก็ fail แต่บางทีมันก็ได้ผลแบบงงๆฮะนะ สิบหก หลายๆคนที่เคยเล่นเกมนี้ก็อาจจะรู้ว่าห้องครัวไม่ได้เป็นสถานที่ที่เอาไว้ทำอาหารเพียงอย่างเดียว แต่มันกลับกลายเป็น floor dance ได้อย่างง่ายดาย โดยคุณสามารถขึ้นไปเต้นบนนั้นก็ยังได้เลย
แรกนึกว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอส่องกระจก อ้าว
เป็นกระก็ขาจนพุนไปหมด
วาซาน
สิบห้า และนี่ก็คือสีหน้าของชาวซิมเมื่อคุณทำอาหารส่งทุกวันจนเบื่อ แม่เรียกได้ว่าเป็นพนักงานส่งพิซซ่าที่มีแต่ร่างไร้วิญญาณจริงๆ
ว่าฉันคือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมานหลอกลอนเธอมาตั้ง
สิบสี่ และการทำอาหารเช้าซีเรียลในแต่ละครั้งก็สามารถทำให้คุณเป็นนักมายากลแปลกๆได้ แม่ไม่รู้ว่าต้องเล่นใหญ่โบแดงขนาดไหน แต่อาหารเช้าของเจ้เนี่ยก็ยัง perfect อยู่ดี ล้ำลึกซะจริงๆ สิบสาม ก็อย่างที่ทุกคนชาวซิมรู้ว่าเหตุการณ์ไฟไหม้นั้นเป็นเรื่องปกติเกิดขึ้นได้แม้กระทั่งในห้องครัว เพราะฉะนั้นพวกเขาจะไม่ค่อยรู้สึกรู้สาอะไรเกี่ยวกับไฟไหม้บ้านนะนะ ต่อจะให้ไฟไหม้บ้าน แต่ฉันก็ยังจะกินข้าวได้ลงคอ
Oh no. Oh no.
สิบสอง เวลาที่เด็กๆชาวซิมหิวมากๆ พวกเขาสามารถกินได้แม้กระทั่ง มือของตัวเอง เข้าไปแบบนั้นเลยแหละ สิบเอ็ด และในบางครั้งพวกเขาก็สามารถนั่งดูทีวีพร้อมกับถืออาหารทั้งสองมือ และกินแบบนั้นไปแบบชิวๆ โดยไม่มีอะไรหก สิบ และในบางครั้งบางคราวที่ชาวซิมหิวมากๆ เขาสามารถกินมุมมามแบบไม่ใช้มือได้ นั่นก็คือก้มหน้าเข้าไปกินอาหารไปเต็มๆคำแบบนี้ก็ได้ฮะนะ เก้า และในบางครั้งบางคราว ชาวซิมของเราก็ไม่ค่อยรู้จักอุปกรณ์ห้องครัวดีสักเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น การเอาลูกของตัวเองเข้าไปอยู่ในเครื่องล้างจานอัตโนมัติแบบนี้ แหม่ แน่นอนว่าน้องคงใสสะอาดจริง แปด และนี่ก็คือสีหน้าของคุณเมื่อคุณอยากรู้ว่าป๊อปคอร์นของคุณมันสุกได้ที่แล้วหรือเปล่า แม่ก็หวังว่าหน้าของเจเนี่ยจะไม่ไหม้นะครับ เจ็ด เมื่อชาวซิมหิวมากๆ ช้อนส้อมมันก็ไร้ประโยชน์ พวกเขาสามารถกินอาหารคาหม้อแบบนั้นได้เลย หก ก็อย่างที่แอดได้บอกไว้ว่า ชาวซิมกับการไฟไหม้มันเป็นเรื่องปกติ เพราะขนาดบ้านที่ไฟกำลังไหม้ พี่แกยังจะอุตส่าห์กลับมาทำแซนด์วิชกินแบบชิวๆ โดยไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านของตัวเองฮันนะ ห้า และบางครั้งบางคราวพวกเขาต้องการทานไส้กรอกก็ต้องคอสเพย์เป็นไส้กรอกเพื่อเพิ่มความอร่อยให้กับการรับประทานไส้กรอก ฮะนะ สี่ เวลาไปงานปาร์ตี้คนเยอะๆ ห้องก็ใช่ว่าจะรับคนเพียงพอ ฉะนั้นชาวซิมบางคนก็เลยชอบสันโดษไปกินอาหารในห้องส้วม นั่งโถขี้กินแบบนั้นเลยแหละ สาม เมื่อเราได้ทำอาหารสุดแจ่มออกมาได้แล้ว มันยังสามารถนำไปขอสาวแต่งงานได้ และสาวก็ชอบมากๆเลยแหละ ดูจากสีหน้าการกรีดร้องแล้วเนี่ย เอ้ย การกรีดดีใจ คงไม่มีการปฏิเสธ และแอดก็ขอให้ทานอาหารให้อร่อย และรักกันตลอดไป นะ สอง อย่างที่แอดได้บอกไว้ว่าชาวซิมกับเรื่องไฟไหม้เนี่ย มันไม่ค่อยจะตกใจสักเท่าไหร่ แต่อีกคนที่ตกใจนั่นก็คือเพื่อนบ้าน เจ้าของบ้านคือดับไฟชิวๆ แต่อีเพื่อนบ้านจะกรีดร้องเพื่อ แอดบอกแล้วว่ามันชิวๆกับเรื่องไฟไหม้ หนึ่ง ชาวซิมเป็นพวกจัดสรรพื้นที่ในบ้านไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าการทำอาหารในห้องครัวมันอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกสักเท่าไหร่ แต่ลูกพี่แกมาทำอาหารในโถส้วมแบบนี้ แม่แอดก็ขอให้อาหารที่ลูกพี่แกทำออกมารสชาติดีไม่มีกลิ่นตุ่ๆนะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับเรื่องราวแปลกๆของชาวซิมที่เกิดในห้องครัว และคุณผู้ชมที่เป็นชาวซิมมีเรื่องไหนขำๆฮาๆอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ เดี๋ยวแอดลงไปอ่าน และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เอส พี ด้วย และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ